ครับก็สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ร้านหนุ่มออโต้แอร์ลาดปลาเค้าครับ ก็วันนี้เราจะมารับชมการซ่อมแอร์ของ mg zs i smart ครับปี สองพันสิบแปด ครับ ก็คันนี้เข้ามาด้วยอาการแอร์เย็นน้อยครับ เวลาเจอแดดเปรี้ยงๆสู้แดดไม่ค่อยได้ครับ ก็เดี๋ยวเราจะถอดรื้อตู้แอร์ออกมาเช็คครับ เพราะว่า ตรวจเช็ค ภายนอกแล้ว น้ำยาก็ไม่มีอะไรรั่วครับ เพราะว่ารถคันนี้ก็ผ่านการใช้งานมาแสนกิโลแล้วครับ นะครับก็รุ่นนี้ก็จะ ยกคอนโซลออกมาทั้งยวงครับทั้งพวงมาลัยครับแล้วก็เดี๋ยว เราจะ เอาตู้แอร์มาเช็คดูครับ เดี๋ยวขั้นตอนในการซ่อมเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันครับ ครับขั้นตอนการถอดรื้อภายนอกครับ เดี๋ยวเราจะถอด แผงจิ้งหรีดออกมาครับแล้วก็ ถอดก้านปัดน้ำฝนครับแล้วก็ถอดน็อตยึด บริเวณภายนอกเนี่ยครับ แล้วก็ปลั๊กแอร์ครับจุดเชื่อมต่อ ครับก็ยก คอนโซลชิ้นกลางออกก่อนครับ เดี๋ยวคอนโซลชิ้นใหญ่เราถอดรื้อแล้วก็เดี๋ยวเราจะ เอามาพักไว้บริเวณเบาะเนี่ยครับ ก็ อยู่ในช่วงขั้นตอนการยกคอนโซลออกครับ ครับเราได้ยกคอนโซลขยับออกมา วางไว้บริเวณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปคือการ ถอดยกตัวแอร์ที่อยู่บริเวณตรงกลางเนี่ยครับเราจะ ถอดแล้วก็ดึงออกมาเช็คสภาพภายในครับ ขั้นตอนการยกตู้แอร์ออกครับ ก็ หลังจากที่เรายกตู้แอร์ออกไปครับก็สภาพภายในรถก็จะ โล่งๆแบบนี้ครับ ก็ฝุ่นค่อนข้างเยอะครับเดี๋ยวเราจะทำความสะอาดภายใน รถให้ลูกค้าด้วยครับ ครับก็มาดูสภาพตู้แอร์ครับเนี่ยครับ ก็ ค่อนข้างเสื่อมสภาพครับมีคราบเชื้อราเกาะ อยู่บริเวณฟินคอยครับ ก็อย่างนี้ก็คือไม่เย็นแน่นอนครับสภาพแบบนี้แล้วก็คาดว่าจะรั่วซึมด้วยครับ บริเวณด้านล่างครับมีคราบน้ำมัน เกาะอยู่ครับ ก็เดี๋ยวเราจะ ทำการเปลี่ยนตู้แอร์ใหม่ให้ลูกค้าครับ ก็ขั้นตอนในการล้างเปลือกตู้แอร์ครับ ครับก็มาดูตู้แอร์ที่เราจะทำการเปลี่ยนให้ลูกค้าครับ ก็นี่คือตู้แอร์ตัวใหม่ครับ ก็เป็นงานแท้เบิกศูนย์ครับ มาพร้อมบล็อกวาล์วแท้ครับ นี่ครับ นี่คือฟิลเตอร์กรองแอร์ครับก็เป็นอะไหล่แท้เหมือนกันครับ นี่ครับ เอ็ม จี ครับ คืออะไหล่เดิมครับ ครับขั้นตอนในการใส่ตู้แอร์กลับคืนครับ ครับขั้นตอนการใส่คอนโซลกลับคืนครับ ฉีดล้างทำความสะอาดแผงแอร์ให้ลูกค้าครับ ครับก็มาดูความเรียบร้อยครับ ตอนนี้น้ำยาแอร์เราก็เติมเข้าไปเต็ม ระบบแล้วครับแล้วก็ตอนนี้อยู่ในช่วงการ test ครับ มาดูค่าเกจครับ ค่าเกจฝั่ง low ก็ประมาณยี่สิบหน่อยๆครับ ก็ถือว่าคอมเพรสเซอร์แอร์ดีครับ ฝั่ง high ก็ ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบครับตอนนี้แอร์ตัดอยู่นะครับ ก็ถือว่าเย็นครับ แอร์ครับต่อปกติครับ ดูอุณหภูมิครับ ก็อุณหภูมิตอนนี้ก็ สี่จุดสาม ครับถือว่าเย็นครับใช้ได้ มาดูงานประกอบภายในครับ นะครับ คอนโซลเราก็ประกอบเข้าสู่ตำแหน่งเดิมทุกจุดครับ งานประกอบทางร้านเราค่อนข้างเน้นครับ มายังไงต้องไปอย่างนั้นครับ ครับ โอเคครับเรียบร้อยครับ mg zs ครับ iSmart ปี สองพันสิบเก้า ครับถอดหรือเปลี่ยนตู้แอร์ใหม่ เนื่องจากตู้แอร์เดิมเสื่อมสภาพครับ ก็ฝากกดติดตามผลงานด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ร้านหนุ่มออโต้แอร์ลาดปลาเค้าโทร ศูนย์ แปด เก้า เก้า สอง หนึ่ง หนึ่ง แปด ศูนย์ ห้า ครับ